สวัสดีครับสวัสดีตอนบ่ายๆพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาพามาเบิ่ง เบิ่งหมู่บ้านเต่า นะครับหมู่บ้านเต่า บ้านเต่าห่างจาก โต อำเภอ มัญจาประมาณสองกิโล นะครับสองกิโล เนี่ยมาจากมัญจาเขาก็มา เลี้ยวเขามองยูเทิร์นมองนาวัดเลยพี่น้อง นาวัด ขันมาจากทางขอนแก่นกับเขาก้อนนาวัดนะครับ ก็เลี้ยวขวาเข้ามา บ้านกอกนะครับบ้านกอก เอิ้นบ้านกอกนะครับ มาฮอดท้ายวัดกะเขาก็เลี้ยวเลี้ยวซ้าย นะครับเลี้ยวซ้ายไม่ต้องเข้าไปในบ้านดอก นะครับไม่ต้องไปเลาะหา เลี้ยวซ้ายตรงเข้ามาเลยนะครับฮอดหน้าวัดก็เห็นเต่าใหญ่อยู่ ก็มีคือกัน
ไข่เก่าตัวนี้สีแดง
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอีกนะครับพี่น้อง ซ้าย อ่ะมาเลี้ยวขวาเขาลงจอดรถเลยนะครับสวนเต่าเพก นะครับสวนเต่าเพกอึ๊บอืมจอดรถเรียบร้อย
ๆ
ตัวผู้จะท้องร่องครับ
ม่วง
อ๋อตัวผู้ท้องร่อง
ครับตัวนี้จะท้องแบนเต็มเรียบครับ
ไหนดู ไหนไหนตัวเมียท้องเป็นไงมาดูหน่อย อืม
อืมท้องก็จะเต็ม
อันนี้คือคือคือตัวผู้
ตัวเมีย
โอ้ตัวเมียตัวเมีย
ตัวผู้ตัวยาวแล้วก็เป็นร่อง
ตัวผู้ท้องร่องอืม
นี่ก็จะเป็นบ่อที่บ้าน
อืม
ไหนอนุบาล
เหมือนได้
ออกปีได้กี่ตัวเต่าเนี่ย ฮะ ออกเยอะไหมแต่ละปี
ก็เยอะอยู่
เยอะอยู่เอาเต่าตัวนี้ทำไมมันนอนหงายเลยเนี่ย นี่เอามันขึ้นหน่อยสิ นี่ เขานอนหงายเลยนี่ อืมโอ้ เพื่อนไม่ช่วยเลย
อันนี้ก็จะเป็นเต่าซูคาต้าครับ
ต่ออะไรนะ
ซูคาต้าครับเป็นตัวเล็กครับ
นี่
ครับ
ตัวตัวใหญ่เป็นตัวไง
ตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่อยู่ไหนตัวใหญ่ โอ้ย นี่
ตัวใหญ่กำลังนอนอยู่ครับ
กำลังนอน แล้วตัวตัวนี้เต่าเต่าอะไรนี่ นี่
ตัวเพศเหมือนกันครับ
เต่าเพกเหรอ ไหน
ครับซูคาต้าเพศเมีย
ไหน ตัวไหน นอนอยู่ไหน
ครับ
อ๋อตัวใหญ่ อายุกี่ปีแล้วเนี่ย
อันนี้สองปีครับ
สองปี โอ้ตัวใหญ่เลยนะสองปีเนี่ย นี่ก็เต่า แล้วนอนนอนเอ้ามีแต่เต่าตัวนี้ไหม โอ้
เขาก็มีไม่ค่อยเยอะครับ ต้องช่วงสงกรานต์ครับจะให้เด็กน้อยไปจับมาครับ
นะ แล้วอยู่ข้างในเต่าอะไรเนี่ย
ก็เต่าเพศเหมือนกันครับ
เต่าเพกตัวนั้นก็เต่าเพก อ๋อเขาชอบเล่นน้ำติดเต่าเพกเนี่ย
ชอบเล่นน้ำ
แล้วมีอยู่ที่ไหนอีกเนี่ยเต่า
ก็มีแค่แถวตรงนี้ครับเพราะว่าทางนั้นเขาสร้างยังไม่เสร็จครับก็เลย ไม่มีเต่าครับ
ไม่มีเต่า
ครับอันนี้ก็จะสามปีครับเป็นตัวผู้ครับ
ตัวผู้เออตัวใหญ่นะอะไรนะ
ตัวคาต้าเหมือนกันครับเป็นตัวผู้ครับ
ตัวต้า ตัวผู้ อันนี้ก็เต่าเพก
ครับ
อืม
ไม่ได้
เอาแล้วไอ้นี่ล่ะ
อันนี้ตายครับ
ตายเหรอเอาตายก็เป็นเหรอ ไหนบอกว่าเต่าอายุยืน
ไม่ครับอันนี้เขาถูกเครื่องตัดหญ้าตัดคอครับ
เนี่ย
ครับ
โอ้น่าสงสารเนาะ อันนี้นี่นี่เต่าเต่าอะไรนะเนี่ย
ซูคาต้าครับ
ตูคาต้า
ครับ
มันเป็นเต่าต่างประเทศเหรอ
ครับ
อ๋อ
ชื่ออะไรนะหนู
อันนี้เหรอครับ
ค่ะ
ซูคาต้าครับ
ซูคาต้า
ซูคา
ครับ
เต่าซูคาต้าโอ้สวยจัง สังเกต ที่เท้าของเขาเนาะ เป็ดนะคะ
เล็บ
เต่านี่เป็นเป็ด
เป็นเล็บนะ
โบราณเขาก็เลยบอกว่าเต่าเป็นเจ็ด
อืม อยู่ข้างในเนี่ยก็มี อ๋ออยู่ข้างในนี่มีไหมนี่
ก็ มีครับแต่ว่ามีน้อยครับ
น้อยเหรอ
เพราะว่าตรงนี้เขาพัง
ตัวนี้พัง ตัวนี้ก็มี แล้วเต่ามันกินอะไร
กินผักผลไม้ทุกชนิดครับ
ผักผลไม้ทุกชนิด
ครับของที่เราชอบที่สุดคือขนมสุกกับแตงไทยสุกครับ
ขนุนสุก แตงไทยสุก แอปเปิ้ลอย่างนี้กินไหม
ก็กิน
กินเหรอ เอ้าทำไมมันมีไม่เยอะเต่าเนี่ยฮะ
เขาออกได้ครับ
เขาออกได้
ครับมันจะมีทางนั้นให้ออก
เขาออกไปไหนทีนี้
ออกก็เขาก็เดินตามหมู่บ้านเลยครับ
อ๋อเขาเขาปล่อยให้ออกไป
ครับแบบเพราะว่า
แล้วแล้วเขาก็จะกลับมาเองใช่ไหม
ไม่ครับ ตอนสงกรานต์เขาจะให้ไป มาครับ
อ๋อให้เด็กไปเจ็บมา
ครับ
ตอนนี้
ตามอิสระ
อยู่ในหมู่บ้านเรามีเยอะไหมเต่า
ก็เป็นพันกว่าตัวครับ
พันกว่าตัว
ครับ เขานี่เขาจะออกลูกเยอะครับ
อืม ออกลูกเยอะ มันเดินตามหมู่บ้านเนี่ยรถไม่เหยียบอ่ะ
ก็เหยียบครับ
เหยียบ
ตอนนี้เหรอครับ ตูคาตาครับ
อายุจักปีเต่าทำเนี่ย
ประมาณร้อยกว่าปี
เนี่ย
ครับ
เป็นร้อยปี ป้าเต่าเนี่ยตัวทำเนี่ยร้อยปีพี่น้อง ขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วแล้วเต่าเอียงสุขตาตัวใหญ่นั่นอายุกี่ปี
อายุหน่อยก็ต้อเพชรครับ
เตี้ย อืม
โตนี่ก็อยู่สามปีครับ
เนี่ย
ครับ
ปกติมันตัวใหญ่ได้กว่านี้เห็นปะ
ครับ อีกตัวหนึงนี่เพิ่นเอาไปสวนสัตว์ครับ
เตี้ยใหญ่ปะ อืม
ตัวนั้นสี่ปีครับ
สี่ปี พักบ้านเต่า สะพานขาม อยู่อยู่ในสวนนี่มีเต่าเพชรบ่ก่อน ผมมี อ๋อบ่คือเขียนป้ายไว้จุดชมเต่าเพชรพุ่นว่ะ
เรียกมีหลายครับแต่ว่าเป็นเนี่ยครับเป็นออกแบบนี้ครับ
เตี้ย อืม
เป็นออกได้
ออกได้เนาะ เลยบ่อยู่